สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมสวน ลำไย ป้าแดงแม่ทิมนะครับ ที่บ้านสันสลี ตำบลสันสลี อำเภอเวียงป่าเป้านะครับ จังหวัดเชียงราย มาดูว่า ป้าแดงฉีดพ่น nutrigrow ไปกับลำไยแล้วนะครับ ก็ ช่อติดดีนะครับ ช่อติดดี ปีนี้ลำไยไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่นะฮะ น่าจะแพงลำไยปีนี้ แต่ของพ่อแดงที่ช่อติดหมด ช่อติด ช่อติดดีนะครับ ช่อติดดีทุกต้น นะฮะ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวพ่อแดง ไม่รู้เดินไปไหน นะครับ ช่อติดดีทุกต้นนะฮะ ทุกต้นเนี่ยนะครับ ทุกต้น ช่อติดดีทุกต้น ครับ ออกทุกต้นครับ แกสะสม หกสิบหกบวกหกสิบสอง ของ nutrigrow ไป สามรอบนะฮะ สามรอบ ตอนนี้เกก็ดอกบานแล้วนะครับ โอเคครับ